เรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2 โดยพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลิขสิทธิ์ในการจัดพิมพ์และเผยแพร่หนังสือ โดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2518 เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม เรื่องที่ 4 ผีที่บางบาล วันนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าเรื่องผีกันบ้างค่ะ เคยได้ยินกันใช่ไหมคะ เวลาใครทำอะไรที่ไม่ดี บางคนจะสบถว่า ไอ้ผีนี่ ทำให้รู้สึกว่าผีมีแต่ทำเรื่องไม่ดี ความจริงผีที่ดีก็มีอยู่เหมือนกัน หลวงพ่อเลยนึกได้ว่าเรื่องราวผีนี้เกิดที่บางบาลนี่เอง เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่ง เจ้าขโมยคนนี้ ได้ย่องเข้าไปในบ้าน เห็นเจ้าของบ้านหลับสนิท จึงจะย่องเข้าไปทางหน้าต่าง มองไปเห็นหน้าต่างแง้มไว้อยู่หน่อย จึงค่อยไต่เสาขึ้นไป ระหว่างนั้นเอง หน้าต่างบานนั้นก็เปิดออก ก็ตกใจคิดว่าเจ้าของบ้านตื่นเสียแล้ว หนีดีกว่า แต่ก็ยังไม่ได้ขยับไปไหน ก็ได้ยินเสียงแผ่วเบา แต่ฟังใจความได้ชัดเจน เสียงนั้นพูดว่า พี่ขึ้นมาทางนี้สิ ขึ้นมาให้ถึงหน้าต่าง ถึงแล้วก็ยื่นมือมาให้ฉันจับมือ ฉันจะดึงมือพี่ขึ้นมาเอง เจ้าขโมยก็คิดว่า ลูกสาวบ้านนี้ คงจะนัดกับหนุ่มให้ย่องมาหาในตอนกลางคืนเป็นแน่ แล้วคิดไปว่าช่างโชคดี ความจริงจะมาขโมยของ แต่นี่กลับจะมาได้ลูกสาวเจ้าของบ้าน ดังนั้นทรัพย์สินทั้งหมด บ้านช่องเอ่ย ไร่นาสาโทเอ่ย ก็ต้องได้มาหมด ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาพบขุมทองเข้าแบบนี้ หญิงผู้นั้นก็มองดูอยู่ที่หน้าต่าง ตอนนั้นเดือนมันสลัว ใกล้จะถึงเวลาลับฟ้าแล้ว หน้าต่างเองก็อยู่ด้านทิศตะวันตก เจ้าขโมยมองไปเห็นหน้าหญิงสาวได้อย่างชัดเจน ผิวขาวสวย เอวบางร่างน้อย หน้าก็อิ่มเอิบ งดงามเป็นพิเศษ คงจะหาหญิงใดแบบนี้เห็นจะยาก เจ้าขโมยดีใจจนหัวใจเต้นระทึก คิดว่าวันนี้ไม่เอาของแล้ว และคิดจะจัดการหญิงสาวยอดนารีนี้ให้ได้ และจะชวนน้องนางไปด้วยกันเสียเลย ว่าแล้วก็ตะกายขึ้นเสาไปตามแบบฉบับของขโมย หลวงพ่อบอกว่า ขโมยนี่ ท่านชอบใช้คำเรียกว่า ขุนย่องสารพัดหยิบ คือไม่เอาชิ้นใหญ่แต่เอาเล็ก ย่องย่องแล้วหยิบอะไรที่พอจะมีค่าได้ก็หยิบไป คือเป็นธรรมเนียมของขโมย เมื่อขึ้นแล้วก็ต้องเอาของให้ได้ หากไม่ได้ของจะเสียฤกษ์โจร ส่วนขุนจุกจิกโจรกรรม ก็คือเอาไปแบบพร่ำเพรื่อไม่มีจังหวะว่าจะขโมยเมื่อไหร่ แต่พวกนี้มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว ก็คือแม้เจ้าของบ้านนอนหลับอยู่ ก็สามารถย่องไปเก็บของเอามาได้ ทีนี้พอเจ้าหัวขโมยปีนขึ้นไปถึงชานหน้าต่างแล้ว ก็เอามือเกาะขอบหน้าต่าง ส่วนสาวเจ้ารูปงามก็จับมือทั้งสองของเจ้าขโมย แล้วดึงขึ้นไป รู้สึกว่านางจะมีกำลังวังชามากผิดจากผู้หญิงทั่วไป นางดึงเจ้าขโมยขึ้นไปแบบสบายๆ พอหน้าอกเจ้าขโมยพ้นขอบหน้าต่างแล้ว นางก็แสดงถึงความรักอย่างพิเศษ โดยการจับมือเจ้าขโมยไว้แน่น แล้วยกเท้าถีบไปที่ยอดอกของเจ้าขโมย เจ้าหัวขโมยหล่นลงพื้นดินอย่างแรง พอลุกขึ้นได้เท่านั้นแหละ วิ่งหนีสุดชีวิต เป็นอันว่ารู้แล้วว่านารีนี้ไม่ใช่คนเสียแล้ว แต่เป็นผี แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเจ้าขโมย ว่านางนั้นเป็นใคร ในตอนเช้าตรู่จึงย่องมาใกล้ๆบ้านหลังนั้นอีก อยากรู้นางคนนั้นเป็นใคร และที่บ้านนั้นมีลูกสาวหรือไม่ ปรากฏว่าเจ้าขโมยสืบได้ว่า บ้านนั้นไม่มีลูกสาว มีแต่สามีกับภรรยาอยู่กันเพียง2คน ความจริงก่อนหน้าที่จะขึ้นบ้านนี้ เจ้าขโมยก็สืบมาก่อนแล้ว และรู้ว่าที่บ้านนี้ นอกจากสามีภรรยา2คนนี้ที่มักจะนอนข้างนอกห้อง ก็มีลูกน้องอีกคนนอนด้านล่าง จึงได้วางแผนจะขึ้นบ้านขโมยให้สบาย แต่ก็ดันมาผิดแผนเสียก่อน ไปพบกับนารีคนพิเศษมาเล่นงานเข้าให้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าขโมยก็ไปที่บางบาล ไปหาอาบังนักไสยศาสตร์ แขกนี่เขาเก่งหลายอย่าง นอกจากทวงเงินเก่งแล้ว ก็ยังเก่งเลี้ยงผีด้วย ดูว่าจะเก่งไปเสียหมด เจ้าหัวขโมยนั่นก็ไปหาอาจารย์บัง ก็ไปเล่าเรื่องที่จะไปขึ้นบ้าน ที่ไปสืบมาก่อนว่ามีทรัพย์ที่มีมูลค่ามาก แต่พอไปแล้วเข้าไม่ได้ เพราะมีผี แถมยังโดนผีถีบหน้าอกเอาด้วย อาจารย์บังก็บอกเรื่องเล็ก วันนี้แกจะไปกับเจ้าหัวขโมยด้วย ถ้าได้มาเท่าไหร่ก็ให้แบ่งกัน ก็ตกลงกันตามนั้น อาจารย์แขกบังนี่ก็ตั้งใจจะปีนขึ้นบ้านด้วย เพราะแกมีคาถาสะกดได้ทั้งคนทั้งผี รวมถึงสุนัขด้วย
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
คืนนั้นก็พากันไปที่บ้านเป้าหมาย เมื่อถึงหลังบ้าน ตอนนั้นก็ดึกมากแล้ว อาจารย์แขกนั่นก็หยิบดินมา3ก้อน แล้วเสก จากนั้นก็โยนให้ข้ามหลังคาบ้านไปทั้ง3ก้อน สังเกตว่าคนในบ้านเงียบสนิท สุนัขทุกตัวก็หลับ อาจารย์แขกให้เจ้าขโมยไปลากสุนัขที่หลับอยู่ก็ไม่ตื่น เป็นอันว่าสะกดคนกับสุนัขเรียบร้อย คราวนี้ต้องสะกดผีด้วย ปรากฏว่ามองขึ้นไปที่หน้าต่างบานนั้น ก็เปิดออก แล้วมีสาวน้อยผู้เลอโฉมกวักมือเรียก พี่ พี่ เชิญสิคะ เชิญขึ้นมาทางนี้ ทั้งสองคนนั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะรับให้เอง อาจารย์บางรู้อยู่ว่าผีตัวนี้ร้ายมาก แกจึงเสกก้อนดินอีก3ก้อน ขว้างไปที่ฝาบ้าน ทันใดนั้น สาวน้อยนางนั้นก็ล้มตึง แล้วร้อง พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย เขาฆ่าลูกแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย เขาฆ่าลูกแล้ว เสียงนั้นเย็นยะเยือก ทีนี้อาจารย์บังก็เอาก้อนดินขว้างไปอีก สาวน้อยนั่นก็ร้องเสียงดังมากขึ้น อาจารย์แขกก็ขว้างไปอีกปังหนึ่ง คราวนี้เงียบสนิท เป็นอันว่าสะกดผีสำเร็จ คราวนี้ก็พาเจ้าหนุ่มหัวขโมย ขึ้นทางบันไดได้เลยโดยไม่ต้องปีนขึ้นให้ลำบาก พอขึ้นไปแล้ว อาจารย์บังก็แสดง โดยลากเจ้าของบ้านไปอีกมุม และเจ้าของบ้านก็ไม่รู้สึกตัว แสดงให้รู้ว่า นี่คาถาสะกดของฉันนี่มีอานุภาพนะ เจ้าหนุ่มหัวขโมยกระหยิ่มด้วยความดีใจ แล้วก็ชมอาจารย์แขกว่าเก่งเหลือเกิน อาจารย์แขกบังก็ให้เขาเข้าไปในครัว บอกว่าจะขโมยของบ้านใครต้องกินให้อิ่มเสียก่อน พอเข้าครัวได้ แขกบังก็หยิบโน่นนี่ หุงข้าวตำน้ำพริกกันเสียงดังโครมคราม คุยกันเสียงดังมาก แต่คนในบ้านไม่ตื่น ชาวบ้านได้ยินเข้าก็เข้าใจว่าเจ้าของบ้านตื่นขึ้นมาทำกับข้าวกินกันกลางดึก เมื่อกินกันจนอิ่มแปร่ แขกบังก็เดินนำเข้าไปในห้องด้านใน ปรากฏว่าไม่ได้ใส่กุญแจด้านนอก ส่วนด้านในก็ไม่มีกลอนด้วย ก็เข้าไปข้างใน ขนของเอาตามสบายใจ ทั้งเงินทองของมีค่า เท่าที่จะเอาไปกันได้ เข้าใจว่าเป็นทองคำอยู่หลายบาท เมื่อรวบรวมของได้เป็นที่พอใจแล้ว ทันใดนั้น ประตูหน้าต่างห้องก็ปิดเองทันที สองคนนั่นตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกผีสาวเปิดหน้าต่างไว้ก็ยังไม่ได้ปิด ประตูตอนเข้ามาก็ไม่ได้ปิด แต่ตอนจะออกไปนี่มันกลับปิดเอง ผีสาวน้อยกลอยใจก็ไม่ทราบไปอยู่ไหนแล้ว เมื่อหน้าต่างและประตูปิดลง ก็ปรากฏร่างสาวน้อยขึ้นมา คราวนี้นางไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้ว ส่งทั้งหมัด เข่า ศอก เท้า ทั้งถีบ เตะ ตบ ตีเป็นพัลวัน สองคนนั้นจะหนีออกไปทางหน้าต่าง นางก็ดักโจมตีเข้าให้ พอหนีไปทางประตู ก็โดนเข้าให้อีก วิ่งหนีกันไป ตีกันไป เสียงโครมคราม ข้างบ้านก็สงสัยพากันมายืนดู คิดว่าสองผัวเมียกินข้าวแล้วอาจจะเมาตีกันก็เป็นได้ แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปในบ้านด้วยมารยาท ครู่ใหญ่เสียงดังตึงตังก็เงียบสงบลง ไม่มีเสียงใดๆอีก ชาวบ้านก็เข้าใจว่า เมื่อผัวเมียทะเลาะกันแล้วก็เข้าไปนอนกัน แต่เมื่อเช้าขึ้นมาปรากฏว่าเจ้าของบ้านก็ยังไม่ตื่น จนพระบิณฑบาตกลับไปแล้ว ชาวบ้านก็พากันเข้ามาในบ้าน คิดว่าเจ้าของบ้านตื่นแล้ว และอยากจะถามว่าเสียงเมื่อตอนดึกนั่นเกิดอะไรขึ้น พอเข้ามาถึงก็เห็นเจ้าของบ้านยังหลับสนิท น่าจะเพราะอาคมอาจารย์แขกบังที่สะกดไว้ ชาวบ้านต้องช่วยปลุกกันอยู่นานจึงตื่น เมื่อชาวบ้านมองเข้าไปในห้อง ก็เห็นทั้งอาจารย์บังกับเจ้าหนุ่มหัวขโมย นอนร้องครวญคราง หน้าบวมปูด ก็พากันคิดว่าเป็นแขกมาหาเจ้าของบ้าน แล้วมาทะเลาะกัน เมื่อเจ้าของบ้านฟื้นแล้ว ชาวบ้านก็ถามว่าเมื่อคืนทะเลาะกันหรือไง เสียงดังโครมคราม เจ้าของบ้านก็บอกไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็นอนหลับไปเพิ่งจะตื่นนี่แหละ ชาวบ้านก็ถามว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย อยากรู้ว่าเป็นใคร เจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่ทราบ ทีนี้ชาวบ้านก็พากันไปดูสองคนที่หน้าบวมปูดในห้อง สอบถามดูสองคนนั่นก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง ชาวบ้านจึงได้พาตัวไปส่งที่สถานีตำรวจสบายไป เรื่องผีที่บางบาลก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ โปรดติดตามรับฟังเรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2 เรื่องผีพระวัดลาวทองในตอนต่อไป ได้ทางช่องสาระธรรม ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ